เชิญสดับพระสัทธรรมเทศนาหลวงปู่เทพโลกอุดร ถึงกาลสมัยของโลกอีกวาระหนึ่งแล้ว ที่จะมีการแยกธาตุขันธ์ความบริสุทธิ์ ไม่บริสุทธิ์ออกจากกัน โดยค่อนข้างเด็ดขาด เพื่อที่โลก และมหาจักรวาลจะดำเนินการจัดระเบียบจัดการตามระบอบแบบของพระสัทธรรมโดยองค์รวมทั้งหมด เพราะโลกและจักรวาลได้สั่งสมพลังงาน โดยขาดหรือบกพร่องการจัดระเบียบมานานแสนนานแล้ว และสำหรับโลกใบนี้ ที่มนุษยชาติเป็นสัตว์ผู้มีอำนาจยิ่งใหญ่ที่สุด เหนือสัตว์อื่นทั้งหลาย ในการบริหารจัดการ แต่มนุษย์ส่วนใหญ่ หาได้มีจิตสำนึกสูงส่ง ตระหนักดีพอ ในการจัดการอย่างถูกวิธี อย่างถูกต้องชอบธรรมไม่ แต่กลับใช้อำนาจมิจฉาทิฏฐิ อวิชชา ตัณหา อาสวะ กิเลสมาทับถม หมักดอง จนกลายมาเป็นระเบิด เป็นเครื่องมือทำร้าย ทำลายล้างผลาญ รุนแรงมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุนี้เองจึงเป็นการเร่งรัดให้พระสัทธรรม <coughs> จักต้องเข้ามาจัดระเบียบโลกและจักรวาลอย่างเร่งด่วนยิ่งขึ้น การทำความสะอาดจัดระเบียบนี้ อาจเป็นไปถึงขั้นกวาดล้าง ครั้งย่อยไปจนถึงครั้งใหญ่ก็ย่อมได้ทั้งสิ้น ระดับความรุนแรงของการจัดการ จะเป็นไปถึงขั้นใดก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมบุญ บาปของมนุษย์ทั้งโลกร่วมกันเป็นสำคัญ เมื่อลูกหลานรู้และเข้าใจดังนี้แล้วจักดำเนินชีวิตอยู่ ด้วยระดับจิตสำนึกตามมาตรฐานเดิม ดังเคยเป็นมาหาได้ไม่ พึงต้องดำเนินการ จัดการชีวิตตน โดยเคร่งครัด แต่มิเคร่งเครียด ด้วยความรู้ตื่นเบิกบานตามหลักการแห่งโอวาทปาติโมกข์คือ 1. เลิกคิดพูดทำหรือเกี่ยวข้องกับความชั่วร้ายทั้งหมด 2. คิดพูดทำแต่ความดี 3. ชำระล้างจิตวิญญาณให้บริสุทธิ์ ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง ปราศจากความยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนทั้งสิ้น พระสัทธรรมจักดำเนินการปัดกวาดหรือถึงขั้นกวาดล้างความชั่วร้าย หรือภาวะอึมครึมซึมเศร้า สีดำสีเทาให้เสื่อมสิ้นไป ครั้งใหญ่มโหฬารอีกคราหนึ่ง แต่หาใช่จักรวาล แต่หาใช่จักกวาดล้างไปทั้งหมดจนความชั่วร้ายเลวทรามสูญสิ้นไปก็หาไม่ เพราะกาลเพลานี้วงจรแห่งการเกิดและเสื่อมสูญยังไม่สิ้นวงรอบ ยังคงต้องดำเนินวัฏจักรอยู่ เพื่อเป็นเชื้อไขให้กระแส วงวัฏสงสารยังคงสืบ อยู่สืบไป ส่วนสัตว์ที่มีจิตวิญญาณบำเพ็ญเพียร อยู่เพื่อเข้าถึงความบริสุทธิ์บริบูรณ์ ตั้งมั่นอยู่ในธรรม คือความสะอาด สว่างสงบ ไม่นำจิตวาจา กายตนไปเกี่ยวข้อง แวะกับบาปกรรมของสัตว์อื่น สัตว์นั้นจึงจะรอดพ้นพิบัติภัยร้ายทั้งปวง ผู้ฉลาดทางจิตและเคารพอย่างสูงในหลักพระสัทธรรม เมื่อได้สดับคำหลวงปู่ใหญ่แล้ว ขอให้บำเพ็ญเพียรยกระดับขั้นจิตวิญญาณตน เข้าสู่ยานพาหนะทางธรรมใหญ่กว่าเดิม ด้วยศีลสมาธิ ภาวนามยปัญญา ดำรงและดำเนินจิตใจแห่งตนด้วยความไม่ประมาท ฝึกฝนจิตสำนึกให้ละเอียดละออ อย่าทะนงตน ให้ลดให้ละให้เลิก ความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนเสียโดยสิ้นเชิง ความผิดบาปที่ตนมีอยู่ แม้ว่าเล็กน้อยก็จะต้องภาวนาขัดเกลาเอาออกไปให้มากที่สุดจนหมดสิ้นไม่หลงเหลือในจิตใจ แล้วพึงอุทิศบุญให้กลุ่มก้อนพลังงานบาปนั้นไป อัญเชิญทุกบุญบารมีแห่งสัมมา เช่นมรรคมีองค์แปดหรือพระโพธิสัตว์ผู้มีฐานบารมีเต็ม มาปรับภพภูมิให้กลุ่มพลังงานบาปนั้นๆแล้วเชิญพลังงานบาปทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นให้พ้นไปจากตัวเรา คำว่าตัวเราในที่นี้เป็นเพียงสมมุติเท่านั้น ด้วยพลานุภาพแห่งอุเบกขาพรหมวิหารขั้นอัปปมัญญา คำเทศนาแห่งหลวงปู่นี้ขมวดมาจากคำสอนพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง เพียงแต่เพ่งเป้าประสงค์ให้สอดคล้องกับกาลเทศะนี้ ซึ่งลูกหลานทั้งปวงย่อมทราบซึ้งโดยทั่วกันแล้ว ด้วยหลวงปู่บอกกล่าวมาก่อนหน้านี้เป็นเวลานานพอสมควรแล้ว ถึงเวลานี้ลูกหลานจึงได้ประจักษ์แจ้งว่า ยุคสมัยแห่งการจัดระเบียบจักรวาลได้มาถึงแล้ว ด้วยธรรมพรและอัปปมัญญาพรหมวิหารแด่ลูกหลานทุกคน ณลูกหลานเอ๋ย